สวัสดีครับ ผมวีเจเมยนะครับ พบกับรายการ Class A รายการที่จะพาคุณไปตอบโจทย์กับทุกปัญหาการเรียนในเวลา 1 นาทีครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวิชาคณิตศาสตร์ครับ พบกับการยกตัวอย่างอย่างง่ายของวิชาตรีโกณมิติครับผม แต่ไอ้เจ้ามุมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่แทนองศาลงไป หลายๆคนเนี่ยคงมองไม่เห็นภาพนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้ครูแอนนะฮะมายกตัวอย่างอย่างง่ายๆ ให้เข้าใจได้ให้พวกเราดูกันครับ
พบกับ Class A กับพี่แอนซูยูไบนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ตรีโกณมิติกันแต่ต้องบอกว่าข้อนี้น้องจะทำได้ต้องท่องคำนี้ให้ได้ก่อนก็คือข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเราลองมาทำโจทย์ข้อนี้กันดูนะคะพี่จะให้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งมีมุมที่เราสนใจคือ 30 องศา มีด้านเท่ากับ 1 อีกด้านก็คือรูท3ด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับ 2 นะคะ เราจะมาหาค่าตรีโกณมิติกัน ค่าไซน์30 คือข้ามฉากก็คือ1ส่วน2ค่าคอส30 คืออะไร คือชิดฉากก็คือรูท3ส่วน2แทน 30 คืออะไร ข้ามชิดก็คือ1ส่วนรูท3ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่มีแค่ 3 ค่านี้นะคะ ยังมีค่าโคเซกเซคคอต น่าจะรู้กันอยู่ว่ามันเป็นส่วนกลับของ 3 ค่านี้ ก็คือไซน์จะเป็นส่วนกลับของโคเซกคำตอบที่ได้ออกมาคือ 2 cos เป็นส่วนกลับของ sec sec ก็จะมีค่าเท่ากับ2ส่วนรูท3ส่วนกลับของ tan ก็คือ cot cot ก็เลยมีค่าเท่ากับรูท3นั่นเองค่ะ อันนี้คือง่ายๆของการหาค่าตรีโกณมิติค่ะ
ก็เห็นกันไปแล้วนะครับว่าทฤษฎีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีองศาเข้ามาแทน เราจะมองเห็นภาพว่าค่าทั้ง 6 ของตรีโกณมิตินั้น มีค่ามีลักษณะเป็นยังไงนะฮะสำหรับชั่วโมงนี้นะครับเราก็ได้ตอบโจทย์กันไปแล้วนะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาตอบโจทย์กันใหม่กับ Class A ครับ
You were the first to try. Baby stole me.